สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับพรีวิว 3 คู่ในค่ำคืนวันนี้เป็นเกมไหนกันบ้างเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอขอบคุณทางพักยก 77 ไว้ด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้ครับ เอาละครับพรีวิว 3 คู่ในคืนนี้นะครับ คู่แรกตี 1:30เกมฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับดอร์ทมุนด์ทีมอันดับที่ 8 ของตารางวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างโบคุมทีมอันดับที่ 16 ครับสำหรับทีมดังเสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะครับ 5 นัดหลังสุดในการลงเล่น ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนัดล่าสุดผลงานไม่ดีนะครับบุกไปแพ้สตุตการ์ดแบบย่อยยับเลยครับ1-5 ครับนั่นหมายความว่าเกมนี้ต้องเรียกศรัทธากลับมาจากแฟนบอลให้ได้ครับตัวหลักๆวันนี้ครับลงกันครบเลยครับชุดใหญ่เซฮูกิราซี่นะครับมาเซลซาบิเซอร์นะครับยูเลียนบลันต์มิดฟิลด์คู่กลางปาสกาลโกลสจับคู่กับเอมเรชานนะครับวิงแบ็กซ้ายขวานะครับไรเดอร์สันกับเจมี่กิตเทนนะครับเกมรับมีนิคาชูเล่นะครับชาร์ลอตเตอร์เบกนะครับแอนตอนแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นโกเบล ลงกันครบนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างโบคุมอันดับที่ 16 ของตาราง ซึ่ง 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นก็ไม่ชนะเลยนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4 ฟอร์มเน่ามาก คู่นี้ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 ครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับดอร์ทมุนด์ก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อเรียกศรัทธากลับมาได้เล่นในบ้านด้วยครับคู่ต่อสู้อย่างโบคุมไม่เท่าไหร่ เชื่อว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์จะสามารถถล่มเอาชนะไปได้มากกว่า 2 ประตูขึ้นไปแล้วครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในค่ำคืนวันนี้นะครับตี 1:45 นะครับเกมฟุตบอลเกาโชเซเรียของอิตาลีนะครับเอซีมิลานทีมอันดับที่ 7 ของตารางครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างเลเช่ทีมอันดับที่ 17 ครับมิลานนะครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับแต่อย่างไรก็ตามเกมนัดล่าสุดทำผลงานได้ดีมากๆครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ชนะทีมอย่างอินเตอร์ไป 2-1 ครับไม่ธรรมดานะครับวันนี้ตัวหลักๆครับนำทัพโดยแทมมี่อับราฮัมครับราเฟลเลอา อาวาโรโมราต้านะครับคริสเตียนพูลิซิตแดนกลางจะเป็นโฟฟาน่าจับคู่กับทิจานี่ไรเดอร์ครับเกมรับมีเตโอ เอนองเดสครับโทโมริแกบเบียแล้วก็เอเมอร์สันผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมนยองครับชุดนี้น่าสนใจเลยนะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างเลเช่ซึ่ง 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ฟอร์มโดยรวมถือว่าเน่ามากครับ Head to Head ครับ 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นนะครับ AC มิลานชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 ครับดังนั้นถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นในเกมนัดล่าสุดที่บุกไปชนะทีมอย่างอินเตอร์ได้ก็เชื่อว่าเกมนี้มิลานน่าจะสามารถชนะเลเช่ได้มากกว่า 1 ประตูขึ้นไปละครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับตี 2ตรงครับไปดูที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับเปแอสเชครับทีมแชมป์เก่าวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างแรนทีมอันดับที่ 8 ของตารางครับสำหรับเปแอสเชครับ5นัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 ครับนัดล่าสุดผลงานไม่ดีเท่าไหร่บุกไปเสมอแรง1-1 วันนี้นะครับตัวหลักๆก็อยู่ครบครับแบดลี่บาโคล่าครับโคโลมัวนี่ครับอุสมานเดมเบเล่ แดนกลางมีไซเอเมรี่นะครับฟาเบียนลูอิสครับแล้วก็จาวเนเวสเกมรับมีมูเคียเล่ครับมาควินยอสปาโชฮากิมี่ผู้รักษาประตูครับวันนี้เป็นทางชาโฟนอฟครับก็จะเป็นผู้เล่นแกนหลักในวันนี้นะครับวันนี้นะครับชอบแผงมิดฟิลด์มากนะครับรวมไปถึงเกมรุกค่อนข้างลงตัวนะครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างแรนซึ่ง 5 นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับฟอร์มการเล่นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก Head to Head ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอ 3 นัดนะครับปรากฏว่าเปเชชนะไป 2 เสมอไป 1 แล้วก็ไม่แพ้เลยครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นนะครับรวมไปถึงผลงานล่าสุดครับก็ชอบเกมรุกชุดนี้ของเปเชนะครับค่อนข้างลงตัวแล้วก็แดนกลางถือว่าเหนียวแน่นมากครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าเปเชเล่นในบ้านจะชนะมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปแหละครับ เอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับย้ำอีกทีบุนเดสลีกาเยอรมันครับ 1:30 เชียร์ดอร์ทมุนด์นะครับ 1:45 ครับเซเรียอิตาลีให้เชียร์เอซีมิลานและ 2:00 ตรงนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสให้เชียร์เปแอสเชไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่มาชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับ